สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนก็กลับพบกับรายการ Notebook ทุกวันกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะเป็นการบันทึกไว้ล่วงหน้าพอดีผมไปต่างจังหวัดนะครับ ในวิดีโอตัวนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับ มาชวนคุยกับ ASUS Zenbook 14 Flip OLED ตัวใหม่ล่าสุดเลย แล้วก็พร้อมขายด้วยนะครับ กับสเปค Core ไอ ห้า หนึ่งสามสี่ศูนย์ พี และ Core ไอ เจ็ด หนึ่งสามหกศูนย์ พี นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่เน้นใช้งานนะครับแบบพรีเมียม ทู in วัน จอเองก็เป็น OLED สองจุดแปด เค ทัชสกรีนได้นะครับ ปรับได้หลากหลายโหมด แล้วก็ดีไซน์สวยงามหรูหรานะครับ ตามสไตล์ของ ASUS เลย ตระกูล Zenbook ระหว่างนี้เพื่อนๆเองก็สามารถกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ชวนพูดชวนคุยกันได้เหมือนเดิมนะครับ ย้ำทีนึงพอดีผมไปต่างจังหวัดก็เลยไม่ได้ไลฟ์นะครับ แต่ก็เหมือนเดิมชวนคุยกันได้เหมือนเดิมนะครับ มา ผมขอเข้าสู่เนื้อหาเลย แต่ฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนก็ดีเนาะนะ สบายสบายครับ สไตล์แบบเพื่อนกันนะ แชร์ข้อมูลให้ฟังกัน เผื่อว่าใครกำลังมองหาโน้ตบุ๊ก ทู in วัน ตัวใหม่ แต่แบบ ตัวใหม่ออกยังนะ ราคาเท่าไหร่ล่ะ มาแล้วนะครับ สำหรับ ASUS Zenbook 14 Flip OLED จะว่าไปผมเองก็ใช้งานอยู่เครื่องหนึ่งนะครับ เป็น Gen สิบเอ็ด ตอนนั้นได้ราคาลดหนักๆมาก็เลยจัดมา เออ แต่ว่าตัวนี้มีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ผมก็คิดว่าไม่แพงนะ ถ้าเทียบกับความสดใหม่ในทุกๆมิติเลยนะครับ ทั้งตัวดีไซน์ Form Factor แล้วก็เรื่องของตัว ซี พี ยู เบอร์ใหม่ แต่ผมสงสัยอยู่นิดนึง ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหา ไอ้ตัวนี้ไม่ได้ Evo เว้ย ผมก็ไม่รู้ว่ามัน something wrong ตรงไหน อาจจะเป็นเพราะเรื่องของน้ำหนักหรือเปล่า ตัวนี้นะครับ Zenbook 14 Flip OLED รหัสเนี่ยเป็น ยู พี สามสี่ศูนย์สี่ นะครับ สามร้อยหกสิบองศา of Ultra Thin Perfection น้ำหนัก หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม อืม ผมก็ว่ามันก็หนักเหมือนกันนะ เหมือนผมจำได้ว่ามันจะเบากว่านี้ที่เคยผ่านมานะครับ โอเค ไม่เป็นไร เนี่ย ตามที่เขาบอกเลยนะครับ ก็คือถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กแบบสุดอเนกประสงค์ ก็คือเน้นการใช้งานแหละ พวกหน้าจอทัชสกรีนได้ ปรับได้หลากหลายโหมดนะครับ โหมดแล็ปท็อป โหมด stand โหมดเต็นท์ โหมดแท็บเล็ต มีปากกาขีดเขียนได้ ใช้นิ้วก็ได้ ไว้เซ็นเอกสาร ไว้ใส่เอกสารแบบนี้ผมว่าจำเป็นนะ ผมเองก็ใช้แบบนั้นนะครับ เวลาเซ็นเอกสารไม่ต้องมา มาปริ้นใส่กระดาษ แล้วก็เซ็นแล้วก็สแกนนะ เซ็นลงไปเลยนะครับ สเปคนะครับ ตอนนี้ที่มีขายอยู่ในไทยเนี่ยจะมีอยู่ สอง รุ่นด้วยกันนะครับ ตัวแรกเนี่ยก็จะเป็น Core ไอ เจ็ด หนึ่งสามหกศูนย์ พี นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็น ซี พี ยู ยุคใหม่นะครับ ที่ให้การทำงานแบบ Hybrid Core แล้วก็มีการต่อยอดอัปเกรดมาจากรุ่นก่อนหน้านั้นนะครับ ทำงานแบบ สิบสอง Core สิบหก Thread ผมก็คิดว่าในแง่ของการใช้งานยุคนี้นะ สำคัญนะ กับกลายเป็น Hybrid Core นะครับ เพราะว่าเราเองเนี่ยใช้งานแบบ Multitasking ยิ่งขึ้น ถูกไหม เปิดนู่น เปิดนี่ เปิดนั่น ถ้าเป็นที่ผ่านมาเนี่ยมันอาจจะมีจังหวะที่มันแบบหน่วงๆ แต่พอเป็น Hybrid Core เนี่ยมันก็ฉลาดขึ้นนะครับ เพราะว่ามี Intel Thread Director เนี่ยช่วยจัดการด้วยว่า ไอ้งานนู้นไปโยนใส่ core นั้น thread นี้อะไรอย่างเงี้ย ไอ้ core นี้มาช่วยกับ core นู้นสิ ประมาณนี้นะครับ ก็นะครับมาพร้อมกับตัวสเปคอื่นๆ การ์ดจอ on chip Iris E Graphics อันนี้ก็เหมือนเดิมเนาะ RAM สิบหก กิก แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า นะครับ Storage เป็น เอส เอส ดี Gen สี่ หนึ่ง เทราไบต์ หน้าจอ สิบสี่ นิ้ว Ratio สิบต่อสิบ สองจุดแปด เค โอ แอล อี ดี นะครับ ทัชสกรีนได้ Wi-Fi หก อี Bluetooth ห้า นะครับ กล้องหน้า มีกล้องหน้า กล้องหลักนี่แหละนะครับ เว็บแคมเนี่ยเป็น Full เอช ดี แล้วก็มี ไอ อาร์ Camera ด้วย แล้วก็มี Microsoft Office มาให้ด้วยนะครับ อืม สี่หมื่นเก้าพัน ประกัน สาม ปี On Site Service ซ่อมถึงบ้าน แล้วก็ หนึ่ง ปีแรกมีประกันอุบัติเหตุ ถ้ามองในแง่ของที่เป็น Premium Notebook แบบ ทู in วัน นะครับ ผมว่า ก็ราคาดีนะ จะถามว่าราคามันก็เหมือนจะแอบขึ้นมานิดนึง แต่มันก็ถือว่านิดเดียว นิดเดียวจริงๆนะครับ แทบไม่รู้สึก ต่อมานะครับ เป็นตัว Core ไอ ห้า หนึ่งสามสี่ศูนย์ พี ก็เป็นตัวรองเบอร์น้อง แรม สิบหก กิก เอส เอส ดี ห้าหนึ่งสอง อืม ที่เหลือเหมือนกัน ที่เหลือเหมือนกันหมดเลยนะครับ ส่วนตัวผมคิดว่า ส่วนต่าง เจ็ดพัน บาท มันก็เยอะนะ อืม เป็นผมน่ะ ผมเลือกซื้อตัว สี่หมื่นสองพัน ก็พอ คืออาจจะเพราะว่าเรารู้ว่าเราไม่ได้เก็บไฟล์อะไรในเครื่องแบบ หนึ่ง เทราไบต์ขนาดนั้นนะครับ ผมว่าส่วนต่าง เจ็ดพัน บาทนะ ผมอาจจะเอาไปซื้อพวก accessory อื่นๆ เมาส์ดีๆ จอดีๆ อะไรอย่างเงี้ย มาทำงานควบคู่กัน เหมือนจะ make sense กว่า สำหรับผมนะ อันนี้แชร์ให้ฟังเฉยๆนะครับ หรือว่ากระเป๋าดีๆ อะไรอย่างเงี้ย นี่คือตัวของสีสันนะครับ ชื่อว่า Powder Blue ก็ ก็สวยงามดีนะครับ เป็นสีออกแบบเหมือนแบบเทาๆ น้ำเงินน้ำเงินหน่อย โหมดเต็นท์ โหมด stand โหมดแล็ปท็อปนะครับ ฝาหลังก็จะเป็นดีไซน์แบบใหม่ เป็นเป็นโลโก้ฉลองครบรอบ สามสิบ ปีของเขานะครับ แล้วก็มีโลโก้ ASUS Zenbook อยู่ที่มุมซ้ายล่างตรงบานพับ บานพับก็เป็นโลหะแข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับ เป็นแบบ สองแกนซ้อนกัน เพราะว่าเราต้องสามารถกางได้ สามร้อยสิบ องศานั่นเอง มุม top ของเขาเออก็เป็น layout ตามสไตล์ของ ASUS เขานะครับ มีพวกเอ่อ ASUS EcoSense ต่างๆ คีย์บอร์ดคีย์บอร์ด Touchpad ก็มีเรื่องของ Number Pad ด้วย แล้วก็ขนาดใหญ่มาก ระบบเสียงก็เป็น Dolby Atmos ลำโพง Harman Kardon นะครับ พอเชื่อมต่อก็ครบครันประมาณหนึ่งพวก ยู เอส บี Type A มีมาให้อยู่นะครับ แล้วก็เป็นดีไซน์แบบใหม่เห็นไหมอ่ามันจะเป็นแกนแบบนี้นะครับ มีช่องระบายความร้อนอยู่ทางด้านซ้ายมือ อีกฝั่งหนึ่งก็เป็น Thunderbolt สี่ นะครับ สองช่องแล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ ทั้งสองฝั่งแล้วก็นี้มุมแบบด้านข้าง สวยนะ ผมสวยสิ ผมว่าผมถึงซื้อ Zenbook มา เพราะว่าผมชอบเป็นการส่วนตัวแล้วกับดีไซน์อะไรโทนนี้นะครับ มีความเป็นเอเชีย แต่ก็ดูแล้วแอบเป็นฝรั่งนิดนึงเหมือนกัน อันนี้คือฟีเจอร์ต่างๆของเขานะครับ แน่นอนจอ โอ แอล อี ดี ดีอยู่แล้ว ค่าสี ดี ซี พี สาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็เป็นจอ หกสิบ เฮิร์ตซ์แหละ หกสิบ เฮิร์ตซ์ไหม หกสิบ เฮิร์ตซ์ ผมเช็คก่อน จอ ถ้าเขาไม่ได้ไม่ได้บอกตั้งแต่แรกเนี่ย ก็อนุมานว่าเป็น หกสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ อืม เป็น หกสิบ เฮิร์ตซ์ อืม จริงๆ มันควรจะเป็นมากกว่า หกสิบ เฮิร์ตซ์ น่าจะเป็น เก้าสิบ หรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ผมว่าก็จะดี แต่ว่าถ้าถ้าคนคิดว่าไม่ซีเรียส หกสิบ เฮิร์ตซ์ ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับ ไอ เจ็ด นะครับ เจ็ดสิบสาม การ์ดจอ เอ เอส อี เอส เอส ดี หนึ่ง เท แรม สิบหก กิก on chip น้ำหนัก หนึ่งจุดห้า ความบาง สิบห้าจุดเก้า นะครับ รองรับปากกาขีดเขียนได้สูงสุด สี่พันเก้าสิบหก ระดับ ก็ถือว่าใกล้เคียงกับการที่เราใช้ดินสอปากกาจริงๆแล้วกับกระดาษ แบตเตอรี่ เจ็ดสิบห้า วัตต์ฮาวก็คิดว่าใช้งานได้ทั้งวันแล้วก็ชาร์จได้เร็วนะครับ Full I O Port ระบบเสียง Dolby Atmos แล้วก็มีสแกนใบหน้านะครับ แล้วก็กล้องเว็บแคมเป็นแบบ Full เอช ดี ให้ความคมชัดมี เอ ไอ นู่นนี่นั่น เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูวิดีโอปิดตัวกันวิดีโอปิดท้ายทีหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ปิดตัว ขออภัย ก็นี่เลยเป็นการโชว์ของเขาว่า อ่าเนี่ย multi mode แหละนะครับ Foggy Silver เหมือนจะไม่มีในไทยมั้ง ผมเดานะ ผมเดาสีเงินเงินเนี่ย น่าจะเป็นสี powder blue มากกว่า แน่นอนในการโน้ตบุ๊กหนึ่งเครื่อง จะเอาไปดูหนังฟังเพลงทำงาน creator อย่างเช่นการวาดรูป การจดบันทึกทำได้ แล้วก็สามารถเปลี่ยนหัวได้นะครับ มี สอง H H H B แล้วก็ B ตามหนักเบาของเราเลย แน่นอนเอาไปทำงานที่บ้านร้านกาแฟสำนักงานมหาวิทยาลัย เออผมว่าเด็กมหาลัยก็เหมาะสมนะ เอาไปเรียนหนังสือ หรือว่าแบบเลขาเป็นเซลล์อะไรผมว่าก็เป็นโน้ตที่ดีนะครับ อ่านี่สเปคอะเนาะ หน้าจอ ดีมากๆ ขาดอย่างเดียวมันไม่ใช่แบบ มากกว่า หกสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ กระจกเป็น Gorilla Glass แข็งแรงทนทาน แล้วก็เป็นรอยขีดข่วนได้ยาก แบตเตอรี่ โอ้ ใช้งานได้ สิบห้า ชั่วโมงเลยนะ ตามที่เขาเคลมไว้ นานมากเลยนะ เออ เจ๋งดี เจ๋งดีนะครับ แล้วก็แน่นอน ก็รองรับผ่าน ชาร์จผ่าน Type C ก็ได้ อืม ยุคนี้ต้องเป็นแบบมาตรฐานไปแล้วนะครับ เรียกว่าเป็น Thunderbolt สี่ ต้องเป็น Full Function อันนี้คือด้านข้างนะครับ ให้เห็นถึงเชฟ <coughs> ก็สวยดี พอร์ตแค่นี้ถามว่าพอไหม เอาจริงๆ ยังไงซะก็ควรจะมี หับ ยู เอส บี ซี hub สักหนึ่งอันกันเหนียวไว้นะครับ แล้วก็ ต่อคีย์บอร์ดต่อเมาส์แยกแนะนำ ไร้สายบลูทูธอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ จะได้ไม่เกะกะไอ้ Type A ตัวนี้ไว้กรณีฉุกเฉินจริงๆที่ต้องเสียบ ระบบเสียงเป็น Dolby Atmos ทำก็น่าจะเสียงดีประมาณหนึ่งแหละ แต่ลำโพงก็สองวัตต์สองตัว มีเว็บแคม เอ ไอ Mic เอ ไอ นะครับ ตัดเสียงรบกวนได้ Eagle Sense Number Pad นะครับ มี แป้นตัวเลขส่องสว่างขึ้นมาได้นะครับ ไอ อาร์ Camera สแกนใบหน้าเข้าใช้งาน แล้วก็มีเซ็นเซอร์ปรับแสงสภาพแวดล้อมด้วยอัตโนมัติ ทั้งความสว่างแล้วก็อุณหภูมิสี เป็นแบบ Ambient Light Sensor มีเรื่องของตัว Military Grade ด้วย แข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับ ตกกระแทกฝุ่นละออง ความร้อนความชื้นคือมั่นใจว่าเครื่องไม่พังง่ายๆ ข้อมูลไม่เสียหายง่ายๆนะครับ เวลาไปทำงานข้างนอกไง เผื่อแบบเจออุบัติเหตุนะครับ โดยรวมก็ประมาณนี้ ผมพาไปดูสเปคแบบละเอียดแบบผ่าน Data Sheet อีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ คอยห้า คอยเจ็ด สองเบอร์นี้นะครับ หน้าจอ สิบสี่ นิ้ว โอ แอล อี ดี สองจุดแปด เค สองแปดแปดศูนย์ คูณ หนึ่งพันแปดร้อย แรม สิบหก กิก on board เอส เอส ดี มี สอง ความจุด้วยกัน พอร์ตเชื่อมต่อ คีย์บอร์ดก็มี backlight นะครับ อะแดปเตอร์เป็น Type C หกสิบห้า วัตต์ น้ำหนัก หนึ่งจุดห้า ความบาง หนึ่งจุดห้าเก้า มิลลิเมตร หนึ่งจุดห้าเก้า เซนติเมตร หรือว่า สิบห้าจุดเก้า มิลลิเมตร Military Grade อืม อ๋อ ใน ใน bundle มาจะให้ตัว sleeve case นะครับ เป็นซองใส่ แล้วก็ ยู เอส บี Type C อ่า ขอโทษ ยู เอส บี Type A นะครับ แปลงเป็น Type แปลงเป็น แลน อาร์ เจ สี่สิบห้า หนึ่งอัน แล้วก็มีปากกามาให้ หนึ่งอันนะครับ stylus อืม เหมือนมันจะขาดไปหน่อยนึงสำหรับผมนะ มีความเอ๊ะนิดนึง ปกติแล้ว Zenbook น่าจะให้เรื่องของตัว Anti Bacteria Guard มาให้เป็น default นี่หว่า เป็นมาตรฐานนะ ทำไมรุ่นนี้ไม่ได้วะ อืม VivoBook ยังได้เลย เอ ผมก็หาข้อมูลไม่เจอเหมือนกันนะ งั้นผมอนุมานว่ามันไม่มีแล้วกัน แต่ก็คิดว่า หลายๆคนอาจจะไม่ซีเรียส ถ้ามีก็ดี ไม่มีก็ได้นะครับ โอเค ปิดท้ายที่วิดีโอกันดีกว่า อืม ใช้วัสดุแบบรีไซเคิลด้วยนะ โอเคนะครับ สำหรับคนที่มองหาโน้ตบุ๊กสักเครื่องหนึ่ง ที่เป็นแบบ two in one Premium งบ สี่หมื่น บาท ไม่เกิน ห้าหมื่น บาท พร้อมขายเลย สเปค Intel Core ไอ เจ็ดสาม ผมว่าตัวนี้ก็น่าซื้อนะ คิดว่าในงาน Commart ครั้งนี้มีขายแน่นอน แล้วก็ราคาคงจะมีการลดลงมานะครับ ส่วน Zenbook รุ่นอื่นๆ คงจะตามมาภายหลังพวก Zenbook 14 Zenbook สิบสี่ เอ็กซ์ Zenbook Pro สิบสี่ อะไรเงี้ย น่าจะตามมาภายหลัง Zenbook S ก็ด้วย ก็ไว้โอกาสมี มีโอกาสยังไงผมจะมารีวิวตัวเต็มอีกทีหนึ่งสำหรับ ASUS Zenbook ทุกรุ่นเท่าที่ทำได้นะครับ สำหรับในไลฟ์นี้ ไม่ใช่ไลฟ์นี้ วิดีโอตัวนี้ ไอ้โบขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีนะครับ ไว้เจอกันใหม่วันต่อๆไป ไปก่อนครับ สวัสดีครับ